โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีแบบไทยนะอยู่ผมนะทัก bmo tag กับเกม Grounded อีกแล้วนะ กับการไม่เปิดไมค์รอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ ด่าใครด่าตัวเอง โอเค ตอนนี้ก็มาอยู่ในผมสร้างโหมดมาใหม่นะ เพราะว่าคือกูคุยจนจบพูดกับตัวเองเป็นชั่วโมงไอ้เหี้ยเอ้ยพอจะเปิด render คลิปแม่งไม่เปิดไมค์ โอเค วันนี้เราจะมาทำ Gill tube แล้วก็ Peddlet Dagger มันก็คือมีดที่เอาไว้ฟันใต้น้ำได้กับแกนออกซิเจนเอาไว้หายใจใต้น้ำนะครับ ถามว่าทำไมต้องทำเนี่ยดูแบบว่าไม่มี puppet นะไอ้แบบไม่มี gill tube นะ มันจะอยู่ที่40วิ คิดดูมันน้อยมากนะเว้ย40วิอะถ้าสมมติเราดำลงไปลึกๆอะยากมากเลยเว้ย เพราะฉะนั้นนี่ขั้นตอนแรกๆนะ เรามาที่แม่น้ำก่อน แม่น้ำมาไม่ยากนะ นี่ครับโซนเนี้ยแม่น้ำหมดเลย นะครับ พอมาแม่น้ำแล้วก็ดูตามใต้บัวครับ ตามใต้บัวมันจะมีไอ้ก้อนเหลืองๆเนี่ย lily pad หวังว่ามันจะยังไม่เห็น โอเค มาวิจัยก่อน เนี่ยนะครับ พอหยิบด้านนี้มาแล้วไอ้ก้อนวุ้นเนี่ยเอามาวิจัยอะ ปลาสไซน ไอ้ครับก็จะมีนี้โผล่ขึ้นมาหนึ่งอัน ไปหาหินเพิ่มแล้วก็ทำเถาวัลย์เพิ่มนะโอเคได้ละครับ ไงได้ละพอได้นี้เราก็จะไปหาไอ้ สาหร่ายใช่ไหมเขาเรียกว่าสาหร่ายป่ะเนี่ย ผมไม่แน่ใจแต่มันอยู่ใต้น้ำผมก็เลยเรียกว่าสาหร่ายนะสาไอ้ใต้น้ำเนี่ยมันไม่ได้ใช้อาวุธทุกชนิด ในการตีได้นะ ผมก็เลยต้อง craft อันเนี้ยเพราะว่ามันง่ายสุดแล้วด้วย ในการ craft ไออาวุธขึ้นมาเนี่ยไหน อยู่ลึกเปล่าก็ไม่รู้นะลองลงไปดูก่อน ใต้น้ำระวังด้วยนะครับระวังพวก แมงมุมน้ำแล้วก็ปลาคาร์ฟแถวนี้มีดอกไม้ออกซิเจนด้วยนะครับ อันนี้คือดอกไม้ออกซิเจนนะเดี๋ยวนะ พอยังไม่เต็มไม่เต็มใช่ไหมบัฟเข้าให้40ลงไปตัดเลย2 3
Hello there.
เฮ้ยแมงมุมแมงมุมแมงมุมโอเคว่ายขึ้นฝั่งก่อนว่ายขึ้นบกก่อน เร็ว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 น่าจะได้เยอะพอสมควรทำละ ทีนี้ก็จะเอาไอ้เจ้านี้ไป craft ไม่ใช่ไป craft เอาไปวิจัยก่อน ได้แล้ว gill tube ผมไม่แน่ใจนะทำไมว่าเขาเรียกว่า gill tube ทำไมไม่เรียก snorkel อะหรือว่า snorkel มันแบบ เอาไว้แค่แบบว่าลอยน้ำบนฝั่งอะไรเงี้ย เดี๋ยวแป๊บนะทำโต๊ะ craft ก่อน โอเค ทีนี้ก็เหลือแค่ ยางไม้ ตรงนี้ก็มีนะจ๊ะ นี่ ได้ gill tube แล้ว โอ้ ขาด sticky roll แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวทำก่อน ลืมเลย มันจะได้เป็นเคสตัวอย่างกันไปนะครับสำหรับคนที่ไม่มี ไม่รู้ว่าจะทำใยแมงมุมแบบใยแมงมุมทอยังไงนะ มาเดี๋ยวทำไปพร้อมกันเลย ผมลืมเลย ก่อนอื่นเราต้องทำค้อนอันนี้ก่อนนะครับ ค้อนอันนี้ได้ละ พอได้ค้อนอันนี้มาใช่ไหม แล้วก็มาทุบอันนี้เลย เก็บไม้ครบ แล้วก็ เอาไอ้พวก เปลือกมา research ก่อน เอาทั้งอันนี้แล้วก็เปลือกเลยนะ อันนี้ก็จะได้เกาะไป โอเค พอได้นี้แล้ว ก็มานี่ปึ๊บ กดตัว B ตั้งเลย มีนี้ มันคืออันนี้นะครับ เครื่องทอใยแมงมุม มันต้องใช้อะไรมั่ง เดี๋ยวดูหน่อยดิ ลูกโอ๊ก2 ดินเหนียว4 ตูดมด4 โซฟ แล้วก็ไอ้แซฟ ยาง แล้วก็เถาวัลย์ โอเค เอายางก่อนเลย ถ้าอยู่แถวเนี้ยง่าย พวกยางไม้หาเอาจากตามนี้ก็ได้นะ พวกตามกิ่งไม้เขาว่า ใช่ใช่ ตามกิ่งไม้นั่นแหละ ถามว่า ไอ้เจ้าดินเหนียวหาจากไหน หาไม่ยากนะ ก่อนอื่นคราฟอันนี้ก่อนเลย ขาดต้นอ่อน5 เอ้ย ต้นอ่อนมีครบแล้วนี่ ก็คราฟดิ โอเค ได้นี้แล้ว เดี๋ยวค่อยไปต่อ ทีนี้ หามดเยอะๆก่อน แถวเนี้ยมดเยอะ มันมีรังมดอยู่ตรงนี้ไง โอเค มดได้3แล้ว ครบแล้วละมั้ง ถึงแล้ว โอเค โซนแม่น้ำนะ โซนตรงเนี้ย เนี่ย เดินได้รอบๆเลยนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นในน้ำก็มีนะ มันก็จะมีพวกหินอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยแหละดินเหนียว มับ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  ทีนี้เราก็จะกลับไปทำได้แล้ว ครับเลยจ้า นี่ได้ดินเหนียวเสร็จก็มาโปะ พอได้อันนี้เสร็จก็เอาใยแมงมุมมาใส่นะครับ ใยแมงมุมหาจากไหนบางคนไม่รู้อีก โอเคเดี๋ยวพาไป แต่มันอันตรายมากนะ การที่จะไปเอาใยแมงมุมทีเนี่ย เพราะว่าเราจะต้องเข้าไปหา เจ้าพวกแมงมุมครับ เพราะพวกแมงมุมมันก็จะมีพวก ใยแมงมุมอยู่ใกล้ๆอยู่แล้วไง เห็นไหม เห็นพวกใยแมงมุมพวกนี้ไหม แต่ก็ต้องเสี่ยงกับแมงมุมมากเลยนะ ให้มันไปแล้วก็มาตัด เนี่ยเราก็จะได้ใยแมงมุม พอได้ใยแมงมุมเสร็จแล้วก็เอามาโลตรงนั้นแหละ โลตรงเครื่องโลแหละ ก็หลบๆเอาแล้วกันนะ เวลาเก็บใยแมงมุม ยิ่งช่วงผู้เล่นใหม่หน่อย แม่งจะยิ่งเก็บโคตรยาก แมงมุมแม่งตีอย่างโหด เครื่องนี้นอกจากทำ
สวัสดีครับ
ใยแมงมุมแบบโลได้แล้วยัง โอ้โอ้เชดโอ้เชด Run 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 โอเคได้แล้ว ครบ2อัน ครับ Gill tube ด่วน โอเคได้ gill tube แล้วเราจะไปลองทดสอบกันนะครับ เมื่อกี้ดำน้ำเท่าไหร่30หรือ40วิน่าจะ30หรือ40วิเนี่ยผมจำไม่ได้ หมับเขาให้40โอเค เดี๋ยวเราลองมาใส่ gill tube ดู หมับเขาให้80วิเพิ่มมาเป็น2เท่าเลยนะ ถือว่าว่ายน้ำได้นานขึ้นเลยแหละว่ายน้ำได้ไกลขึ้นนะครับสบายขึ้นเยอะเลย <laughs> โอเค โอเคครับผมก็ สำหรับ Grounded ใน EP นี้ก็ต้องขอตัดจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> ชอบสนุกถูกใจอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง Bmo Tag ด้วยนะครับอย่าลืมกด Follow กดติดตามนะครับในช่องทาง Facebook แล้วกดแชร์นะกดไลค์ด้วย โอเคผมมี stream สดใน Facebook นะ อย่าลืมเข้าไปจอยกันนะเล่น ROV ด้วยแหละ โอเค เจอกันใหม่ EP หน้าครับ จะเป็นคลิปอะไรก็ติดตามไว้ก่อนแล้วกัน เจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบายครับ นี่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